จะ เออ ล็อกแขนไว้ ดีโอเคหายใจลึก พร้อมแน่ push one two three four
ว่าไงลูก
five bubbles
ฮะ เอาพันหน่อยพันพันหน่อย
ออกัสลูกแขนหนูต้องอยู่หลังหูด้วยถ้าหนูกางแบบนี้ก็ช้ามาก เพราะว่านี่น้ำเข้านี่น้ำเข้านี่ติด
ถ้าเราเข้าไประบบ
slow โอเค
สนับสนุนมันก็ต้องทำแล้วตลอด
ทำเหมือนตรงตัวทำเหมือนจรวด rocket โอ้กระปุก one two three four five โอเค
หนัก
โอเค อีกทีหนึ่ง again ใกล้ๆใกล้ๆล็อกหลังหู ล็อกที่มือ อ่าอ่าอันนี้เรียกว่า streamline ล็อกห้ามหลุด ห้ามหลุดเลย โอเค ready เอห้ามหลุดนะแขนห้ามหลุดจากหู หายใจเยอะ ล็อกแขนไว้ลอยอย่างเดียว one two ล็อกไว้ three four five bubble เย้เก่งมาก หายใจ เหมือนจรวดเหมือน rocket เหมือน rocket โอเค bubble five bubble five yeah bubble หายใจลึกเป่าจมูก โอเค ไปบัวต่อไปนะคะมาฟรีสไตล์
ดัง เดี๋ยวป้าไปข้างในแป๊บนึงนะ
Right arm only โอเคสีตังด้วย โอเค เดี๋ยวทำแบบนี้นะคะสีตังบัว arms up ใช่ไหมคะ แล้วก็ก้มหน้า หลังหู arm behind your ear teacher จะนับ one two three four five แล้วก็ bubble get air and pull อุ้ย พังเปล่า โอเค อ่ะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆโอเคก้มหน้า five count one two three four five ดู ดู five count bubble get air แล้วก็ดึง right arm โอเค head first before you pull head first หมุนหน้าก่อนตลอด หน้าก่อน แขนที่หลัง หมุนหน้าก่อน แขนที่หลัง โอเคโอเคไปบัว first up five count นะคะ โอเค up อันนี้เวลาหนูนั่งใช่ไหมลูก หนูล็อกขาไว้ข้างล่างตรงนี้ เออจะได้ไม่หงายหลัง โอเค สวยๆ streamline สวยๆ มาก โอเค จับจับสบายๆ นะ ไม่ต้องบีบนะ โอเค five count หมุนหน้าก่อน ดึงทีหลัง ready get air ก้ม streamline kick one two three จับสองมือลูก four five bubble หมุนหน้าก่อน ดึง ก้ม kick หลังหูค่ะ one two kick ค่ะ three เล็บยังไม่มีลูกยังไม่มี four five bubble หมุนแน่ดึงขวาอย่างเดียวก้มหลังหู one two kick Four five barbell หมุนน้องแขนโค้งหลังหูพลิกพลิกพลิกไอ้บัวเวลาเวลาหนู
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย เปียกเลย
One, two, three, four, five.